กี่องค์
อาจารย์
สาธุมาไงลูกเอ๋ย เคยมาป่ะ
เคยมาครับแต่ไม่พาใครมา
เคยเคยมาบวชหรือป่ะ
พาใครมาบวชครับ
แฟนเหรออันนี้เคยบวชเหรอ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
เอามาใกล้ๆดิ ตอนนั้นแกให้ใคร ถือดิไอ้เนี่ย ว่ามา ตอนนั้นมาบวชให้ใคร
ให้ลูกค่ะ
ให้ลูกครับ
กี่คน
สองค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
เกิดดีขึ้นค่ะ
ออกไปแล้วดีขึ้นเปล่า
ดีขึ้นครับเขา
ดี
ขายอะไรขายอะไร
ไม่ได้ขาย ก็
เอาขายอะไร
ทำงานปกติ
จะทำงานปกติค่ะ
ทำงานปกติครับ
ทำงานปกติแต่ว่าชีวิตก็โอเคขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
ไม่
เอาแล้ววันนี้มาเนื่องในงานอะไร
อ๋อวันนี้ตั้งใจมาถวายทานแล้วก็เอาน้ำมาถวาย
เอาอาหารมาถวาย
น้ำ
น้ำน้ำ
สาธุโมทนาด้วยเอ้ยขอเทพเทวดาประทานพรให้ชัยวัฒน์ วง
คือละ
วงอะไรวงวิลาสกุล
ครับ
กอบกุศล
ผมไม่
ค่ะ
วงวิลาสกุลและครอบครัวร่วมสร้างวิหารทาน จำนวน หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทขอให้เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีความสุขมี ร่างกายแข็งแรงให้เป็นผู้ประสบผลสำเร็จชีวิตทางโลกและทางธรรมอันสูงสุดทั้งครอบครัวด้วยสาธุ ร้อย